เราจะจับตัวมันมาแต่ทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันรู้ว่าเป็นผม
แต่ จะล่อไอ้พอมาออกมายังไงอะ
นั่นน่ะสิ ทางตัน
ก่อนคะ จะให้น้ำตาลนัดพี่พอมาเจอกรเหรอคะ
ใช่ครับ ผมอยากทำธุรกิจกับพอนะครับแต่ถ้าเกิดผมโทรหาพอเองเนี่ยพอต้องไม่ยอมมาแน่ๆเลยอะผมอยากคุยกับพอ2 ต่อ 2ครับโดยที่ไม่มีลูกน้องของพอตามมาด้วย น้ำตาลช่วยผมหน่อยนะครับ
น้ำตาลช่วยได้ค่ะ แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะคะ
ข้อแลกเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ถ้ามันรักจริงอะนะป้าก็ไม่ขัด แต่แกต้องให้ไอ้กรณ์เนี่ยนะเปิดตัวว่าแกเป็นแฟนคบกับแกแล้วก็ออกสื่อโซเชียลให้คนทุ่งบักฮุงเนี่ยรู้กันได้หมดเลยว่าแกสองคนน่ะคบกัน
ก็ง่ายๆค่ะกรณ์แค่กรณ์อะเปิดตัวน้ำตาลว่าเราเป็นแฟนกัน
ฮะ
มากไป น้องคนนี้มันมากไป
แต่เราไม่มีทางเลือกแล้วนะยาย เวลาที่ผ่านไปทุกนาทีไปถึงชีวิตของเจ๊เหมียว
รับไปเถอะก่อน ให้ไว้ละ คือ
แหมกรณ์ เปิดตัวน้ำตาลแค่นี้จะต้องคิดมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โอเคครับ งั้นเรามาเปิดตัวกันเลยครับ
จริงเหรอคะกรณ์ชัยโยก
ได้จากน้องตาล แล้วเจอกันนะจ๊ะ น้องน้ำตาลโทรมาเจอฉันว่ะ แต่แปลกสั่งห้ามให้พวกเองไปด้วยเว้ย
หรือว่า น้องน้ำตาลอยากอยู่กับพี่2 ต่อ 2
เฮ้ย
ว่าไง
เช็ค Facebook อย่างจำมะนาว
มีอะไรก็รีบพูดมาอย่าลีลาลำไย
เข้าไปดู Facebook ก่อนสิ
ในกร จะไปไหน
อ๋อ ฉันจะเอามอเตอร์ไซค์ไปเช็คอะเครื่องมันดังแปลกๆฉันไปนะ
ไหนบอกไม่ได้คิดอะไรกับยายน้ำตาล ถึงกับประกาศเป็นแฟนกันกลางโซเชียล
ฉันจำเป็นน่ะ
จำเป็นอะไร จำเป็นต้องเป็นแฟนกับยายน้ำตาลอะเหรอ
ฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องรีบไปทำ ไว้จะกลับมาอธิบายนะ
นี่
โอ๊ย อะไร
เช็คมอไซค์เนี่ยนะสำคัญ ต่อไปฉันจะเชื่อใจอะไรนายได้อีก
ฉันจำเป็นจริงๆไว้กลับมาคุยกันนะฉันไปก่อน
นี่เดี๋ยวก่อนสิฉันยังพูดไม่จบเลยนะ ไอ้กอนฉันบอกว่าฉันยังพูดไม่จบไง
นี่ครับ
อะไรคะ
GPS ติดตามตัวไงครับ เผื่อมะนาวจำเป็นต้องใช้ครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันจะไม่ยอมให้นายหลอกฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก